สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องเพลงซ่าหมาแสบอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเอ่อรีวิว Pop It กันนะ ถามว่าทำไมเสียงเป็นแบบนี้ ไม่ต้องรู้ โอเคจบ <laughs> นี่คือ Pop It Among Us แกะเล่นไปแล้วนะ แต่ว่าเก็บใส่ถุงเสียงมันไม่ฟินอะแต่ยูนิคอร์นเสียงฟินมากเลย ฟินไหมทุกคนฟัง ฟินมากเลยทุกคน แต่ด้านนี้มันไม่ฟินนะ ด้านนี้มันน่าจะเอาไว้เล่นกับตอนกลางคืนน่าจะเหมาะนะคะ ตอนกลางคืนก็เล่นด้านนี้จะได้เงียบๆนะคะ ขอโทษสำหรับเสียงรบกวนด้วย พอดีมีหมาเห่า แต่ด้านเมื่อกี้ไม่ดังนะคะ แต่ด้านนี้ดัง อุ้ยนุ่มของแท้ต้องรูดได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้มันรูดได้ ทำไมตรงนี้มันรูดไม่ได้ อืมรูดได้อะลองตรงนี้ตรงนี้มันจะรูดได้ยาว แต่ด้านนี้มันรูดไม่ได้นะคะ เป็น เป็นอะไรไม่รู้ อ่ะแต่ด้านนี้รูดได้ อ่ารูดได้อยู่นะ เป็นยูนิคอร์นแล้วก็ Among Us เสียงมันไม่ค่อยฟินอะชอบแบบนี้จริงๆจะสั่ง Among Us เพราะว่ารูปมันสวยดีนะ แต่เขาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็เลยได้อันนี้มาแล้วปรากฏว่า อันที่แถมมาเสียงฟินมาก ก็เลย บาย <laughs> เล่นตรงนี้นะคะ แต่นี้ก็เล่นอยู่นะ เวลาเบื่อๆก็ กดเล่นอยู่นะ มันก็ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นหรอก มันดังมาก มันก็ดังอะแต่ว่ามันไม่ฟิน อันนี้มันจะฟินอะ อะ เนี่ย อันนี้มันจะแบบ อ่ะเดี๋ยว ให้ดูอันนี้กับอันนี้ นะ อันนี้ก็ มันจะ อันนี้ก็ มันจะ อันนี้เป็นของจริงมากกว่า เออ อันนี้มาของ ของปลอมของก๊อปอะ แต่ก็ ชอบทั้งคู่นั่นแหละ เนื้อสัมผัสก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ อันนี้เหมือนของจริงอะ เล่นได้ตลอดชีวิต กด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  อันนี้ต้องพากนะ เพราะว่ามันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ถ้ามันสู้มืออะทุกคนมันเด้งสู้มือ โอเค ติ๊บ อ่า อ่า หนึ่งนะ ชึบ อ่า อ่า แป๊บหนึ่ง อ่ะทุกคนนี่ อืม ดีเยี่ยมค่ะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บาย ใครยังไม่ดูคลิปเก่าที่รีวิวป๊อปอีตอนแรกก็อย่าลืมไปดูด้วยนะ หรือว่าใครดูแล้วก็ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ แต่ถ้าชอบมากจริงๆก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ โอเค บาย จิ๊บ จิ๊บ เอ้ยไม่เอาสีฟ้า เอาสีเขียว สีเขียว เอ้า ไม่มีสีเขียว อันเนี้ยสีเขียวมิ้น แสดงว่าก็ต้องอันนี้เออ บาย